อืม
Hello Merhaba nasılsın İyiyim วันนี้เราจะมาทำเป็นอาหารตุรกีกันนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อว่าจะเป็นชื่ออะไรฝากเนื้อฝากตัวแม่บ้านตุรกีมือใหม่ด้วยนะคะ ก็จะทำเป็นเนื้อยัดไส้ในมะเขือยาวนะคะ จะทำยังไง มีวัตถุดิบอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ
Let's go.
วัตถุดิบเราจะใช้มะเขือยาวแค่สองบ้องนะคะ มะเขือยาว แล้วก็ จะมีอะไรมาดูกัน ในส่วนของไส้นะคะ ก็จะมีเป็นมะเขือเทศ หอมใหญ่ แล้วก็พริกชี้พริกพริกชี้ฟ้าหนึ่งค่ะ หนึ่งอัน แล้วก็ อันนี้ มะเขือยาว เราจะทำไส้แล้วก็ใส่ไก่ลงไป แล้วก็ยัดใส่ในมะเขือยาวนะคะ จะมีวิธีการทำยังไงไปดูกันค่ะ
มาแจกสูตรอาหารสำหรับสาวๆที่อยากจะทำกับข้าวอาหารตุรกี เอาใจโคชามอัชกึมของทุกคนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมข้าว <coughs> เราก็จะหุงข้าวสไตล์ตุรกีนะคะ ดังนั้นเราก็จะนำข้าวมาแช่น้ำ <laughs> เราก็จะนำข้าวมาแช่น้ำไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะหุงข้าว หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมวัตถุดิบต่างๆให้ครบนะคะ จะเป็นหอมใหญ่หั่นเต๋ามะเขือเทศหั่นเต๋า พริกชี้ฟ้า แล้วก็ไก่สับ ล้างมะเขือยาวให้เรียบร้อยนะคะ ปอกเปลือก ไม่ต้องปอกหมดค่ะ ปอก อ่า เว้นวรรค ปอกแบบเว้นวรรคไว้นะคะ แล้วก็ตัดหัวออก ตัดหัว ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่เนยลงไปหนึ่งก้อน <laughs> เมื่อเนยละลาย <laughs> ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปผัดให้ใสนะคะ ผัดไปประมาณสัก สี่นาทีหรือว่าห้านาที หลังจากนั้นเราก็เติมมะเขือเทศแล้วก็พริกชี้ฟ้าลงไปผัดประมาณสักห้านาทีนะคะ พอผัดสุกผักสุกผักเริ่มนุ่ม เราก็ใส่ไก่สับลงไป ขยี้ขยี้นะคะ อย่าให้มันติดตัวกันเป็นก้อน ขยี้ขยี้พอไก่สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เติมเป็นซอสมะเขือเทศลงไปได้เลย ขอแค่ห้าจึ๊กค่ะ ห้าจึ๊กเท่านั้น ส่วนใหญ่คนที่นี่นะคะ เขาจะใช้มะเขือเทศเข้มข้น เขาจะไม่ได้ใช้เป็นซอสแบบนี้ แต่ แต่ แต่นี่คิดว่าซอสมะเขือเทศแบบนี้อร่อยกว่า รู้สึกมันกลมกล่อมกว่า หลังจากนั้นเราก็ปรุงลงไปได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเป็นเกลือหนึ่งช้อนชา ยี่หร่าปลายช้อนพอเพราะว่ากลิ่นมันแรงมาก ออริกาโน่หนึ่งช้อนชา พริกไทยหนึ่งช้อนชา พริกแดง หนึ่งช้อนชานะคะ ผัดเสร็จเรียบร้อยพักไว้ค่ะ เราก็ตั้งกระทะทำการเพื่อทำการทอดอ่า ทอดทอดอะไร ทอด ทอดมะเขือยาวนะคะ เราก็จะนำมะเขือยาวมาทอดนะคะ ใครมีเตาอบนะคะ อบดีกว่า เพราะว่าเวลาทอดน้ำมันมันจะค่อนข้างกระเด็นแสบไปหมดเลยค่ะ พอทอดเสร็จนะคะ เราก็จะนำมะเขือยาวลงมาผ่ากลางนะคะ แต่ไม่ต้องให้ลึกถึงตูดนะคะ ผ่ากลางเพื่อแบะออกนะคะ เราจะทำการใช้มีดผ่ากลางมะเขือยาวนะคะ แต่ไม่ต้องลงมีดลึกให้ถึงตูดนะคะ เราผ่าช่วงบนออกแล้วใช้ส้อมฉีกออกนะคะ เพื่อที่ให้เราสามารถยัดไส้ไก่สับลงไปได้นะคะ ตอนที่เราแบะอาจจะกวนไส้ข้างในลงไปนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ยัดไส้ลงไปได้เลยค่ะ แต่บอกเลยนะคะ สูตร original ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นเนื้อวัว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรา เนื้อวัวที่นี่รู้สึกกลิ่นมันจะแรงคล้ายๆแพะ <laughs> ไม่รู้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ก็เลยชอบกินเนื้อไก่มากกว่านะคะ เราก็จะเอาเนื้อไก่สับเนื้อผัดที่เรา ผัดเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปในมะเขือยาว แล้วก็เอาลงกระทะอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราลงกระทะเรียบร้อย เราก็ ราดด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ คือถ้าเป็นสูตร original เขาจะใช้เป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นละลายกับน้ำแล้วก็ราดลงไป แต่ว่านี้รู้สึก ไม่ชอบชอบแบบนี้ เพราะว่าแฟนสอนแบบนี้แล้วก็พอกินแล้วรู้สึกชอบก็เลยชอบกินแบบนี้แล้วแต่ค่ะใครทำสูตรแบบไหนก็ได้แต่แบบนี้บอกเลยอร่อยสุดๆสามีติดใจแน่นอน หลังจากนั้นเราไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะเป็นไฟอ่อนๆปิดฝา รอสักประมาณห้านาที เรียบร้อยค่ะเป็นอันเสร็จสิ้น ต่อมาค่ะเราจะพาทุกคนมาดูวิธีการหุงข้าวสไตล์ตุรกีนะคะก็คือข้าวมันไก่บ้านเราดีๆนี่เองนะคะ ในการหุงข้าวก็จะใส่เป็นน้ำมันสองช้อนโต๊ะหรืออาจจะใส่เนยก็ได้ เนยหมดนะคะใส่น้ำมันนะคะสองช้อนโต๊ะแล้วก็นำข้าวที่เรานำไปแช่ไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะเอาไปล้างล้างแล้วก็เอามาผัดกับน้ำมันเติมเกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาผัด สักประมาณสองนาทีเราก็เติมน้ำต้มน้ำร้อนนะคะลงไป ใช้เวลาประมาณสิบนาที ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ บอกเลย ข้าวอ่ะอร่อยแต่ว่า น้ำหนักอะขึ้น คุเลคุเลกะกะน้ำให้พอข้าวแบบสุกไม่ดิบเกินไม่เปียกเกินนะคะ ก็รอสิบนาทีหลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีเป็นโยเกิร์ตตอนแรกตอนที่มาที่นี่คืองงมาก คนบ้าอะไรกินข้าวกับโยเกิร์ต แต่พอได้ลองกินนะคะ คือมันจะไม่เลี่ยนเวลาเรากินอาหาร เวลาเรากินข้าว มันไม่เลี่ยนโยเกิร์ตนี้ช่วยแบบ ตัดรสชาติความเลี่ยนได้ดีมากนะคะ ก็จะมีเป็นโยเกิร์ตแล้วก็สลัดนะคะ ตัวสลัดเราก็จะมีเป็นแตงกวาหอมใหญ่ มะเขือเทศ หั่นเต๋าเลยนะคะ ทุกอย่างใส่เกลืออีกแล้วค่ะ เกลืออีกแล้วค่ะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็บีบเลมอนลงไป อร่อยดีค่ะ ก็ตัดความเลี่ยนได้ดีเหมือนกัน คือทุกมื้อนะคะ จะต้องมีสลัดทุกมื้อเลยค่ะ คนที่นี่ ได้เวลากลับบ้านของโคชาอัชกึมแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมอาหารอันแสนเย้ายวนชวนอีทนะคะ เราก็จะจัดจานลงไปนะคะ มีเป็น อ่า ตอนนี้รู้แล้วค่ะ เมนูนี้ก็คือมะเขือเทศยัดไส้ก็คือจะชื่อคานิยรึกนะคะค่ะ เราก็จัดจานด้วยคานิยรึก สลัด แล้วก็ไส้ผัด แล้วก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยลดบวมของน้ำนะคะ กินดีค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้กี่คะแนน
อืม
Mm. So good.
Good ไหม
Mm.
You give me how many star?
Uh, but start one, uh, how many point? Ten or one, right?
Ten.
But uh, point, I said point. Start one or ten, right?
One and one hundred.
One hundred point I give you.
Ah,
Yes.
no.
Mm. So good now.
ไปทำตามกันนะคะวะวะจะจะ วิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะไว้ย่อค่ะ
Bye bye.